สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้าตอนเย็นวันนี้นะคะ ว่างๆนะคะได้เดินทางมา ที่สำนักนะคะได้ก็ วันนี้รู้สึกอยากไปสวดมนต์ยังไงไม่รู้รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าอยากมาชาร์จแบตเตอรี่นะคะ รู้สึกคนเราถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกไม่มี power ไม่มีอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะหามุมสงบที่จะชาร์จแบตเตอรี่หรือ เปลี่ยน วิถีคิดเปลี่ยนมุมมองนะคะเพื่อให้ยังซึ่ง ความเป็นกุศลให้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะพยายามที่จะไม่หมกมุ่นหรือคิด เรื่องเดิมนะคะที่มันเป็นอดีต แต่พยายามคิดที่จะพัฒนา ให้มันเจริญขึ้นให้มันดีขึ้นเนาะ ว่าเดี๋ยวคนเราก็ต้องจากโลกนี้ไป ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะจากไปความรู้สึกดีๆความคิดดีๆมันควรจะ เป็นสิ่งที่เรากำหนดได้นะคะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องทุกข์นานหรือรู้สึกไม่ดีนานนะคะเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่หมักหมมอยู่ในจิตใจของเรานะคะ